กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่าน ในโอกาสนี้ ข้าพเจ้า นายวรพลทองยัง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลเสาไห้ ขออนุญาตนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ในหัวข้อ ย้อนรอยเสาไห้จากตำนาน ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ความสำคัญและที่มาของปัญหา การจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ มักถูกมองว่าเป็นรายวิชาที่เน้นการจดจำเนื้อหา ฟังจากการเล่าหรืออธิบายเพียงอย่างเดียว ทำให้ผู้เรียนเกิดความเบื่อหน่ายไม่สนใจเท่าที่ควร ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ประกอบกับโรงเรียนอนุบาลเสาไห้ ตั้งอยู่ในชุมชนที่มีประวัติศาสตร์และตำนานที่สำคัญของท้องถิ่น คือ ตำนานเสาร้องไห้ศาลแม่นางตะเคียน ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่มักรับรู้เรื่องราวจากการบอกเล่า อาจจะทำให้นักเรียนจดจำได้เพียงระยะสั้นๆ โดยขาดกระบวนการคิดวิเคราะห์และการตรวจสอบความเท็จจริง เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว และส่งเสริมการเรียนรู้เชิงลึก ข้าพเจ้าจึงได้พัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ที่นำวิธีการทางประวัติศาสตร์ มาใช้เป็นเครื่องมือสำคัญ เพื่อให้นักเรียนได้สืบค้นเรื่องราวในท้องถิ่นของตนเอง ด้วยกระบวนการที่เป็นเหตุเป็นผล วิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูล ส่งเสริมทักษะการคิดขั้นสูง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น เกิดเจตคติที่ดีต่อการเรียนประวัติศาสตร์ นำเสนอเรื่องราวของตำนานศาลแม่นางตะเคียน ในรูปแบบที่ทันสมัย และสร้างความภาคภูมิใจในรากเหง้าของตนเองอย่างยั่งยืนยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์และเป้าหมายการดำเนินงาน การดำเนินงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ สอง ประการคือ หนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ก่อนและหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่องย้อนรอยเสาไห้จากตำนาน ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องย้อนรอยเสาไห้จากตำนาน ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ โดยได้กำหนดเป้าหมายของการดำเนินงานไว้ดังนี้ เป้าหมาย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนร้อยละเจ็ดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงขึ้น และนักเรียนร้อยละแปดสิบ มีความพึงพอใจในการเรียนในระดับมากขึ้น เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และมีความพึงพอใจต่อการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ในระดับมาก กระบวนการดำเนินงาน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการออกแบบนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ จากการวิเคราะห์ปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียน ซึ่งพบว่านักเรียนมักจดจำเรื่องราวตำนานเพียงจากการเล่าปากต่อปาก โดยไม่ได้ใช้ทักษะการตรวจสอบข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ ข้าพเจ้าจึงได้พัฒนาแผนการเรียนรู้ที่เน้นเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ผ่านการจัดกิจกรรมด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ ห้า ขั้น ประกอบไปด้วย ขั้นที่ หนึ่ง กำหนดหัวข้อ ขั้นที่ สอง รวบรวมหลักฐาน ขั้นที่ สาม ประเมินและวิเคราะห์หลักฐาน ขั้นที่ สี่ สังเคราะห์ข้อเท็จจริงและตีความ และขั้นที่ ห้า สรุปและนำเสนอ โดยนำวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มาปรับใช้ในการดำเนินการ สำหรับการดำเนินงานมีดังนี้ครับ Plan ขั้นวางแผน ศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรและสภาพปัญหา สำรวจบริบทโรงเรียน ชุมชน และทรัพยากรที่เกี่ยวข้อง รวบรวมข้อมูลตำนานเสาร้องไห้ จากเอกสาร งานวิจัย ภาพถ่ายเก่า และคำบอกเล่าจากนั้น จึงออกแบบแผนการเรียนรู้โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ ห้า ขั้นตอน และวางแผนการลงพื้นที่สำรวจแหล่งเรียนรู้จริง ดู ขั้นปฏิบัติ เขียนแผนการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่อง ย้อนรอยตำนานเสาไห้ ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ ดำเนินการจัดกิจกรรมตามแผน โดยจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ตามขั้นตอน ให้ผู้เรียนลงเรียนรู้ภาคสนาม นำผู้เรียนลงพื้นที่สำรวจแหล่งตำนานในสถานที่จริง คือศาลแม่นางตะเคียนเสาร้องไห้ และสืบค้นข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา เช่นห้องสมุดโรงเรียน ห้องคอมพิวเตอร์ และสัมภาษณ์ผู้รู้หรือผู้อาวุโสในชุมชน บันทึกภาพวิดีโอทัศน์และจดบันทึกหลักฐาน เช็ค ขั้นตรวจสอบ ประเมินผลโดยใช้แบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน ประเมินการปฏิบัติงานกลุ่ม และสำรวจความพึงพอใจของนักเรียน Act ขั้นปรับปรุง นำผลการประเมินมาวิเคราะห์เพื่อพัฒนาแผนการเรียนรู้และขยายผลไปยังห้องเรียนอื่น ๆ ต่อไป สำหรับประสิทธิภาพของการดำเนินงาน ข้าพเจ้าประเมินประสิทธิภาพของผลงานดำเนินการตามหลักวิชาการ โดยครอบคลุมทั้งด้านเนื้อหา Content Validity และด้านโครงสร้าง Construct ดังนี้ ด้านเนื้อหา Content Validity มีการตรวจสอบความถูกต้อง ความครบถ้วน และความสอดคล้องของเนื้อหากับวัตถุประสงค์การเรียนรู้ โดยใช้วิธีการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญ อย่างน้อย สาม ท่าน คือ ครูวิชาประวัติศาสตร์ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านหลักสูตร และผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อพิจารณาว่า เนื้อหามีความเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน และเชื่อมโยงกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านโครงสร้าง Construct Validity มีการพิจารณากิจกรรมการเรียนรู้และเครื่องมือที่ใช้สามารถวัดหรือประเมินตามตัวชี้วัด และสมรรถนะที่ตั้งไว้ได้ครบถ้วน การหาประสิทธิภาพ ใช้การทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียน pre-test เปรียบเทียบกับการทดสอบหลังเรียน post-test และนำคะแนนหลังการเรียนมาศึกษาความต่างของคะแนน และดูความก้าวหน้าของผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้น การใช้ระบบทรัพยากร ข้าพเจ้าได้ประยุกต์ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเหมาะสม คุ้มค่าสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ตามหลัก สี่ เอ็ม การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มีการประยุกต์ใช้ทรัพยากรทั้งภายในและภายนอก สอดคล้องกับการบริหารการศึกษาของโรงเรียน ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดตามจุดประสงค์สามารถสรุปได้ดังนี้ครับ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ เรื่อง ตำนานเสาร้องไห้ศาลแม่นางตะเคียน ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ หลังเรียนสูงขึ้นกว่าก่อนเรียน สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีความพึงพอใจต่อการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ เรื่อง ย้อนรอยเสาไห้จากตำนาน ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์อยู่ในระดับมากที่สุด ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หนึ่ง จากผลการวิเคราะห์ข้อมูลพบว่า นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอนุบาลเสาไห้จำนวน สาม ห้องเรียน จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่อง ย้อนรอยเสาไห้จากตำนาน ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ ก่อนเรียนมีนักเรียนผ่านเกณฑ์จำนวน ห้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า หลังจากจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทดสอบนักเรียนด้วยแบบทดสอบเดิม ผลปรากฏว่ามีนักเรียนผ่านเกณฑ์จำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสี่เก้า สำหรับนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดจำนวน แปด คน ได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน และดำเนินการตามขั้นตอน Flow Chart เมื่อวัดผลประเมินผลอีกครั้ง ผลปรากฏว่านักเรียนทั้ง แปด คนผ่านเกณฑ์ทั้งหมด และนักเรียนทุกคนมีความต่างของคะแนนที่สูงขึ้น ส่วนด้านความพึงพอใจ พบว่านักเรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้โดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุด โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดหกหนึ่ง ประโยชน์ที่เกิดขึ้นครอบคลุมทั้ง สาม ด้าน คือ นักเรียนได้พัฒนาทักษะการคิดและเกิดความภูมิใจในท้องถิ่น ครูได้รูปแบบการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นกิจกรรมการสอนที่นักเรียนสนใจและให้ความร่วมมือ และชุมชนได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และสืบสานประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ปัจจัยความสำเร็จและบทเรียนที่ได้รับ ปัจจัยที่ส่งผลให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จประกอบด้วย การสนับสนุนจากท่านผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง และที่สำคัญคือความร่วมมือจากชุมชน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี กับคณะครูในกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และความกระตือรือร้นความร่วมมือของนักเรียนที่ได้ลงมือปฏิบัติจริง จึงขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเสาไห้ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู ผู้ปกครองและชุมชน ที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนทำให้การจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ประสบความสำเร็จ บทเรียนที่ได้รับ บทเรียนสำคัญที่ได้รับคือ การใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ ช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การเก็บข้อมูลตรวจสอบหลักฐานและตีความ ทำให้นักเรียนได้ฝึกกระบวนการคิดอย่างมีเหตุผล เชื่อมโยงข้อมูลจากหลายแหล่ง ซึ่งนักเรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ นักเรียนรู้จักการวางแผนและช่วยเหลือกันในการทำกิจกรรมกลุ่ม ทำให้การเรียนเกิดความสนุกสนาน เปลี่ยนบรรยากาศที่นั่งเรียนในห้องเรียน มาลงพื้นที่และเรียนรู้นอกห้องเรียน ทำให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ การเผยแพร่และการยอมรับ รายงานผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศเรื่อง ย้อนรอยเสาไห้จากตำนาน ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ ได้ถูกนำไปเผยแพร่ผ่านช่องทางที่หลากหลาย ทั้งเว็บไซต์และเพจ Facebook ของโรงเรียน ข้าพเจ้าได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ หรือ โอ บี อี ซี Awards ครั้งที่ สิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีการศึกษา ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม และได้เข้าร่วมประกวดระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ข้าพเจ้าผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครูผู้สอนประวัติศาสตร์ ในการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะกระบวนการโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในสังคมร่วมสมัยณสระบุรี ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง